ไอ้ขี้ยออกด่านนี้ เลือกมา
เอามาทำไมมันเล่นยากไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละผ้าคลุมดำปิวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ดิ ล็อกเครื่อง
โคตรเกลียดอะไรเลยนะแม่งกว้างจัด
ตัวตลกตัวตลกตัวตลกกำลังเดินมานะเพื่อน
ของกูตอนนี้เหรอกูอยากได้ผ้าคลุมขาวเขาบอกว่าถ้าผ้าคลุมขาวได้แล้วอ่ะ
เห็นแล้ว
โอ้โหง้างเลย
ผ้าคลุมน้ำเงินง่ายขึ้น
หมั่งเข้ามาเลย
จีเดจี
เฮ้ยเร่ง speed ให้ตัวเองด้วย
โอเคฟังฟังอันนี้ให้เสร็จละลง
กูโดนแล้ว
เอาเวลาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเอาเวลา
ไป
มีนิ้วแดงหรืออะไรไหมสิ่งแปลกปลอม
เอาล่าสองชั้นหน่อย
ไม่รู้เจอมิงกี้
จะเอาให้ดูว่าผ้าคลุมดำอ่ะ มีอยู่นะ ล่าของใครวะรู้ป่ะพี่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 ติน
บัตรแล้วไม่มิงกี้
ของของพี่ติน
ไม่มีรูนด้วยนะ
ทำไม เคยทำให้เขาโกรธด้วย กูนะกูมีว่าคุมหมดเลยนะกูไม่เปิดคนกูจะไปยืนแอคฮิวมัน เราให้คนกันเปิด อากิรี่อ่ะนี่เราก็ชนะไม่ได้หรอกอากิรี่คนมันเป็น บ้า ห้า ห้าเจ็ดแปด เลขเดิมเลยวะ
เจอผมเจอผม
ช่วยให้ช่วย ช่วยลงมาฮิวเสร็จเครื่องติดพอดีเอ้ยเครื่องหายล็อกพอดี
ไม่ได้ ห้าเจ็ดแปด จ้ะ
กระเป๋ามา เป๊ะป่ะทุกคนโคตรเป๊ะเลยเฮีย
ไม่ไม่เล่นเสียนะ
ปั่นสาม ไปช่วยเฟิร์
กูจะเปลี่ยนเป็นทาสี
ไล่เฟิร์นป่ะ
วะ
ไล่ทีไล่ไล่
สีแม่งไม่สวยอะเดี๋ยวแม่งเล่น
เฟิร์นมาวะไอ้เหี้ยทันป่ะวะ ทันทันทันไล่ต่อ
ฮะ
ไปปั่นในบ้านมิงกี้ เดี๋ยวพี่ปั่นกับเพื่อนให้เราไปปั่นในบ้าน
เชื่อผมตายยากเบี้ยวจัด
ตอนเล่นนี้โแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง โอเคได้ละ ให้ไลค์ให้ดูด้วยไหม
กลับไป เมื่อกี้ปั่นได้เห็นเพื่อนเพื่อนไปช่วยเฟิร์น เพื่อนช่วยได้ใช่ป่ะเฟิร์น
อืมไม่ได้พี่โดนไล่
ไม่มีวอลโล่นะเทรดต้องเทรดแล้ว
เอาพี่
เออมาให้มัน อุ้ยโอ้โหเย็ดโด
ส่งมาไหน อันเนี้ยนะสองอันเนี้ย
เสียตายยากว่ะไม่เสียตาย เอามาบ้านใหญ่นะ
พี่ดวงพี่ ตอนนี้แหละ ให้เขาดึงมาวะ
เฮ้ยโอ้โหเฮีย โอ้ยเอ้ยไม่รู้วิ่งออกมานี่
อ๋อใช่
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
แบบกูเวี่ยงพอนี่ได้
ไปจะเล่นเอง นี่กูโดนขวัญเหี้ยอะไรเนี่ย
เอากระเป๋าสัมภาระพี่แบบเราเราใส่ของกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอาอะไร รู้แล้วเคยเล่น พี่โง่นะ เฮ้ย
ทำไมจ้าน้องสาว
เกินไปละ
ทำอะไรจ้าน้องสาว ล้มมาล้มแน่
สองพันไปเลยสองพันไปเลย เออมึงทำไปเถอะมึงทำได้ปะล่ะเพื่อนน้องอ่ะเพื่อนน้องชายอ่ะเพื่อนน้องชายมึงได้ปะล่ะ
เอาให้เสร็จเครื่องอะ
บ้านอยู่ไหนกันนะพี่
เฟิร์นรอรอเฟิร์นรอแถวนี้แหละ มีคนพังโทเทมด้วยเหรอวะน่ะ
คือดีเดี๋ยวเว้ย
ติดไปเลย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 นะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูคิดให้เดี๋ยวกูคิดให้แค่นั้นเลย
ไปเปิดประตูคนนึง เฟิร์นรอเนี้ย มิกกี้เปิดวิ่งซ้ายซ้ายยาวๆเลยมิกกี้
พี่เห็นไหมเนี่ย
เจอเฟิร์นไหมเฮียโนวันป่ะวะน่ะ
วันปะเนี่ย
โนวันไม่น่ามี ขอรอดึงหลังมิกกี้มา
จีนปลอมจีนแดงอันนั่นแหละจีนแดงนั่นแหละ
โอ้โหตายยากไม่ทัน
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลยอยู่ไปเลยอยู่ไปเลย
เฮ้ย
โอ้ฮิวแตกอีก
เฮ้ยได้ได้ได้อะไรอ่ะแป๊บนึงนะดูก่อน
ล้มนะ
นะ
หาไม้ไม่เจอ
มันสามสิบมาเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ
หิวให้เสร็จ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 
ของดีมาสักทีเถอะนะ ก็มัน
มารอบล็อกอย่างเดียวพอมารอบล็อกอย่างเดียว วิ่งมาตรงหน้าบ้านใหญ่อ่ะ
พี่จะลุกเองไงผมบอกนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเลยดิ
เฮ้ย โทษโทษเพื่อน
เขามันเข้าไม้วะพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนบังกู
ออกซ้ายออกซ้ายเพื่อน
ชื่อเกเดอร์อ้าวเหี้ย
ดักหน้าประตู
เดี๋ยววิ่งเข้าบ้านฟ้า
เป็นยา อาราดินดีกว่า
อย่าอย่าอย่าเจ็บเฟิร์นอย่าเจ็บอย่าเจ็บ
มันเป็นประตูตรงไหนบ้างวะ
หนึ่งทับหนึ่งร้อย
ประตูอยู่นั่นแหละทางตรงนู้นแหละเดี๋ยวพี่ล็อกพี่ขังเขาบ้านฟ้าก่อน
เก็บใส่ยังไงวะช่างแม่งแล้วกันสุ่ม
ได้ได้ เล่นเล่นไปแล้วพี่บ้านฟ้า
เอาใช่เหรอ
งั้นสุ่มข้างเดียวนะเดี๋ยวไปเก็บใส่เอาเองนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคไหม ของ เก็บใส่ยังไงอะ เอาช่างแล้วกันสุ่มวันนี้เดี๋ยวค่อยเอาเองแล้วกันนะ
เอาหาไม่เจอแล้ว น่าจะทันเนาะรอบเนี้ย บังเลยเลยพี่เมื่อกี้บังเลยพี่เมื่อกี้ซ้ายออกซ้ายเออนั่นแหละ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเฮียโดนควันอีกไอสัตว์
โอ้ยเชี่ยไม่ทันวะ ไม่ทันพี่เอก
เฟิร์นหลังหิน
ตรงนี้นะ เก็บยังไงอ่ะสุ่มปุ๊บคือได้ปุ๊บเก็บเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ออกไว้ก่อน
อะอะไรอ่ะ แป๊บนึงสิใจเย็นก่อน
เสร็จปะฮิวอะ
ไม่เสร็จ
นะ
เขาก็ขวดน่าจะหมดไม่กล้าเขย่าขวด
ใครวะ
ออกได้นะมิงกี้
อ๋อกูรู้แล้วใครไอสัตว์เสียงนี้ว่าชัดเจนเลยไอ้เหี้ย
มันไม่เอาให้สุด
ทำใจครับ อ้าวโคตรเหี้ยเลยเหี้ยนี่อ่ะเห็นแล้วอ่ะเกมพาร์ทแล้วนะครับ แอบ ต้องเปิดใช่ไหมเนี่ย
อาเชอร์
เฮ้ยพูดมาก ดอก
อ่าชื่อ
อ่ะดิ
มันพักแล้วพี่
โอเค ไม่ไปเหมือนกัน